ใช่ค่ะ
พูดสิคะว่าหนูจะไปไหนคะ
ไป เอ ไป
หนูจะไปไหนคะ ไปเมืองไหน
ไป ไป เล
ไปไทยอะไรคะ
ไป ไทยแลนด์
โย ไปวันนี้ใช่ไหมคะ รายงานตัวใช่ไหมคะ
Ja.
แล้วหนูจะพูดอะไรอีกคะ
ไม่กลัวค่ะ
รักหนู
รักหนู
น้อยๆแต่นาน
น้อย แต่น
ๆค่ะ ไม่อินเตอร์ยังใช่ไหมคะ หนูห้ามบังคับมามะ หนูห้ามดุมามะ หยอ เวลาหนูขึ้นเครื่องหนูต้อง ยิ้ม หนูต้องเป็นเด็กดีใช่ไหม หนูต้องฟังหมาม่าป๊าป๊าใช่ไหม
มาม่าป๊าป๊า มาม่าป๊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 ามาม่า
เอาพูดอีสานได้ไหม
จะไม่บอกโนซีป๊าป๊ามาม่า
หนูพูดอีสานได้ไหมคะพูดอีสานนะ
มาม่าป๊าป๊า
ไม่พูดอีสานค่ะหนู
หนู
สิไป
นี่หนูสิไป
เมืองไทย
นี่หนูสิไปสิ เอไทย
เมื่อนี้แหละจ้า
นี่มือนี่จ้า ค่ะ
เอามือปิดปากไม่ได้ ไปอีหลีจ้า
ไปนี่เลยค่ะ
กำลัง
ไปไหน
อันแต่ง กำลังแต่งกระเป๋าสิแล้ว
ไปโชว์แล้ว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ยกมือสวัสดีค่ะด้วย
ให้ดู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 
อ่ะแดนด้วย เต้นด้วยเต้นยังไง
ให้ดูให้ดู
บ๊ายบายค่ะ
ให้ดูบ๊ายบาย.